ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปคาเฟ่กันค่ะ ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก นะคะ นี่จะอุ่มมากค่ะ อันนี้น้องเดีย แม่มาทางไหน โอเค
ตอนนี้นะคะฝนก็รินแล้วค่ะแล้วก็ฝนก็ตกแล้วนะคะแล้วก็ หยกก็ใส่หมวกอยู่นะคะนี่หยกก็ใส่หมวกน้องเดียก็ใส่หมวกอยู่ข้างหน้านะคะเดียถือเสื่ออยู่นะคะฝนตกฝนตกอันนี้ฝนมันกำลังรินรินอยู่นะคะแต่มันก็จะตกค่ะเห็นไหมคะถนนมันเปียกนะคะหยกต้อง
ตอนนี้ฝนได้ตกอย่างหนักนะคะ หลังจากที่หยกอัดคลิปวิดีโอไปเมื่อกี้ ฝนตก ถ่ายได้แค่นี้นะคะฝนสาดมาค่ะโทรศัพท์ไม่ได้กันน้ำนะคะ
โอ้แม่ไม่เปียกหมดเลยถังแล้วนี่
นั่นค่ะยายแก้วเปียกหมดเลย หมาก็เปียกหมาเนาะ น้องเดียก็เปียกนะคะ หยกก็เปียก
ผมมาทำให้ดีเดียว
ฝนตกอย่างหนักค่ะ
เทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
ถ่ายฝน
ยายแก้วนะคะยายแก้วตัวเปียกหมดเลยค่ะ
เท
พี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องต้องไปทุกคน
ลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
ฝนเปียกจะไปทำคอนเทนต์ ไปทำคอนเทนต์มาได้ดอกฝนเปียกว่าจะไปรีสอร์ทตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเป็นเลิศเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรีสอร์ทเนี่ย
เท ลงมาเทลงมาเทลงมา
เนี่ยเป็นรีสอร์ทเขา
ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
เข้าไปว่าได้พี่น้องเปียกเบิด นะ อุ้ยตกแข็งไหล โอ้ย
เท
เดีย
ลงมาเทลงมาเทลงมา
ทำไงเนี่ย
ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
เดี๋ยวได้แม่ถ่ายให้ มันก็เปียกนะ
เทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
พนะพี่น้องโอ้ยพนะ เอายืนเอา เข้ามาใกล้ๆดิเข้ามาใกล้ๆเอา
เทลงมาเทลงมาเทลงมา
ตัวเปียกหมดเลยค่ะ
นั่นน่ะเปียกกันเบิดเลยพี่น้องต้องไปทุกคนพนะ
ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะเด้อกด subscribe ให้หลานๆน้องๆนะเด้อนั่นเด้อหมาทำคอนเทนต์กันเปียกเบิดนู่นน่ะ
เท ลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
อยากให้ป้าๆ อาๆเบิ้ง พุ่นน่ะ ส้มตำพุ่นน่ะส้มตำ อยู่ในถุงน่ะเอามาคลุกอยู่นี่คลุกมาได้ดอกพี่น้อง
เท ลงมาเทลงมาเทลงมา
เนี่ย เสื้อเฮ็ดเสื้อมาเข้า
ให้หน้าตู้ ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
นี่ เอาจานมานำเนี่ยจานก็มี ขาตั้งกล้อง
เท ลงมาเทลงมาเทลงมา
คุณน่ะ อุปกรณ์ส้มตำ
ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
บ่ได้ตำซ้ำ พี่น้องเอ้ย นี่ดูน่ะ
เท
อุ
ลง้มาเทลงมาเทลงมา
ยตกแข้งหลายพี่น้อง คุณน่ะ
ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องห้น้าตู้ห้องให้ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียก
พี่น้องเอ ย สงสารยายแก้วสงสารหลังน้องๆสงสารหลานๆก็กดไลค์กันเด้
เท ลงมาเทลงมาเทลงมา
อกดติดตามกันเด้อ กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องฟังไปทุกผู้ทุกคนเด้อ ยายแก้วจะกราบงามๆแคบข้าวเลย
ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
ตึงตึงตึง
คนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
เด้อลูกเด้อ
คนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
ขอบคุณค่ะ
ที่เข้ามาดูนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็อย่ากดติดตาม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแก้วตาพากิน Channel นะคะ
เอาต่อ
ฝนเริ่มหยุดแล้ว
ตึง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 เชิดสิงโตพี่น้อง
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel นี่เราหลังจากที่เราตากฝนมานะคะ เราก็จะมากินส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ตำข้าวปุ้นตำซั่ว
ตำ
อัน
อันนี้ก็คือเก่าละจ้ะ
แตงกวา
คือเก่าละ
ไม่ใช่ อันซื้อข้าวเหนียวมาด้วยนะคะ เดียแคบหมูมา
ไม่เอาแกงให้เราอย่างเดียวเนี่ย
แบ่งกันได้ไหมมา
ใส่ในถ้วยนี้ก็ได้ เดียนั่งตรงนี้จะได้กินด้วยกันได้
เนี่ยทำไม
เดียเนี่ยนั่งเนี่ย
แค่หมูให้เขาหน่อยเถอะ
หอมมาก
เนี่ยนั่ง ยายแก้วหั่นก่อน มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เขียนหัวเพราะยังสระหัวจ้ะนี่หัว
ข้าวเหนียวแซ่บ
สระผม
รวบเลยนะจ๊ะ
กะหล่ำปี อันนี้ก็คือเก่าแล้วจ้ะแตงกับ อันนั้นคือเก่าล่ะ
ถั่ว
มีเพิ่มเติมมาก็คือตำข้าวปุ้น ตำซั่วข้าวปุ้นแล้วก็ตำปูปลา
เดี๋ยว
อ้าวกินข้าวเหนียวอ่ะกินได้ กินข้าว
หก
นั่งกันจะมาเองดิ
ASMR เสียงกรอบนะคะ
ไอ้หยกเห็นไหมไอ้หยกเข้ามานั่งในนี้ลูก
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงกรอบ
เสียงแคบหมูแน่เลย
ใช่ กรอบมากค่ะ
ส้มตำ ตำมะฮุ่งกรอบๆ
คนนี้เขาให้มะละกอเยอะมาก
เอาเด้อพี่น้องเด้อมันนี่แก้มมดแดง ปากแดงเดี๋ยว ออกไปข้างนอก พาลูกไปจะไปทำเลย ถ่ายวิว ถ่ายวิวข้างนอกจ้ะอยู่รีสอร์ท ออกไปแล้ว ซื้อของเซ็ตซื้อของเซ็ต ฝนตกหังโอ้ฝนตกบักแห้ง แล่นรถ เอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยจ้ะมันมีรถไง
เฮ้ยหมูกรอบมาก
เด็กมันเนี่ยเปียกเบิดเลย กลับมาบ้านก็ต้องมาสระหัวอาบน้ำย่านโควิด
นี่เสียงฟ้าเหรอ
ขอบคุณ อืม อืม
ยก
เจ้า
ยก เออ
มาเด้อพี่น้องปองป่ายของคุณเด้อ มึงเห็นมั้ยบน
มากินน้ำยายแก้วกับหยกนะคะ
มึงเห็นไอ้นี่ เห็นมั้ยมึงเห็นแม่มากเหรอเถิบมา เถิบเข้ามา บ่เห็นในตัวน้อยครับ อืมอันนั้นมาเอาโต๊ะมานั่ง
มันมีอะไรอยู่
ยกอะไรไม่ออกเลยโต๊ะมานั่งเลย ยกจานลง
อร่อยมากอร่อยมากเลย
ว้าย กระเด็นเป็นตัน
ใช่แล้ว
อาบน้ำแล้ว ปิดอันนั้นด้วย
ฮัลโหล
ปิดด้วยเดี๋ยวมันมาดังอีก ดัง พี่น้องพัดลมขอโทษเด้อเอาซื้อมาเศร้า อืม
อืม
หาง
กินเลย
หางหยก
มาเด้อพี่น้องเด้อ ผักกะหล่ำ
จะเป็นเด็ก
อืม
มะละกอก็กรอบ
เอาน้ำอะไรเฉย
อืม จะอ่อนเสียง
เขาพูดยังไง
อืมเป็นอืม
หนูเปิดให้หน่อย
เปิดไม่ยากหรอก
จะหมดแล้วอ่ะแคบหมู เสียงอะไรอ่ะ ฟ้าร้อง เมื่อกี้เสียงมันเหมือน
ลองฟ้าร้องพี่น้องคือกุ้ม <laughs> ป้าโพกหัว สองไม่ลูกเลย
อืม อืม มันถูกไหมอ่ะ
แซ่บมาก
อืม
ครับ อันนี้ส้มอันนี้ตำปลาแดกด้วยนะอันนี้ตำปลา
หนูสดให้ดูจ้า
ปลาล่า ปลาล่าปลาล่าอย่างปลาปูเลยปูปลาล่าอันนี้ปูปลาล่า ปูปลาแดก ตำปูปลาแดก อันนี้ตำข้าวปุ้น
หยก อืม หยก
อืม อันนี้กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่หมด
หมดแล้ว หมดแล้ว
อืม กระดาษทิชชู่หมดพี่น้อง
ก็เตรียมในตู้เย็น
เหลือไว้ไหนมา
อืม ไปลำดิ อืม อืม อืม
เริ่มเจ็บ
กระเด็น
และ อืม อร่อยมาก เสียงอะไรกรอบๆ
อืม
ถั่วไง
ส้มตำ อันนี้คือเก่าอ่ะ อันเก่า
คือถั่ว
อันเก่ามาอุ่นมา
ดอกว่าง่าย
ทางหลังกินแคบหมู อืม แต่มาซื้อของเซเว่นมาได้ถ่ายดีวะ
ไม่ได้ถ่าย
อืม ลืมถ่ายพี่น้อง หาเข้าเซเว่น ต้องถ่ายเด้อ ไปใดไปได้เก็บต้องเก็บทุกช็อตเด้อ คนที่ได้เห็น ว่าเขาไปไหนมา
จบ แล้ว แล้ว มันไม่หมดแล้ว
เนี่ย เนื้อสองชิ้นดูโอ้โหเนื้อสองชิ้นเนี่ย
สามตัว บอกกอ กรอบกรอบ
เนื้อของเรา
รสโค้ก
ใช่
ลองแกะดูดิ
เรายังไม่เอาดีกว่า
พี่จะกินด้วยพี่จะดู พี่กินเสร็จพี่ก็ไปแกะ
จบดู โอ้ ไม่เอา เอ้ามันคือผักกับโค้ก ยก มันปนกัน เนี่ย
อะไร
เนี่ยมันปนสี แต่แฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ที่กินเยอะมาก
หอม อ่ะ ไปเอาน้ำก่อน ขอเอาน้ำก่อนนะคะ
ของหยกมีแค่สีนี้เองอะ สีเหลืองแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีอันนั้นสีเขียวไม่มีสีอันนั้นเลย เราแค่ขาดสีแดงเฉย ไม่จะแกะให้
ไม่ยังไม่แกะ
โอ้ยยังแกะเดี๋ยวจะให้เราแกะตามนี้ นี่ค่ะเยลลี่โค้ก เยลลี่โค้กแบบแฮมเบอร์เกอร์
ไม่ใช่อันนี้คือเยลลี่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ก็มันกินรสโค้ก
ของเยลลี่แฮมเบอร์เกอร์รสโค้ก
เป็นใหญ่ๆ
ของหยกแฮมเยลลี่แฮมเบอร์เกอร์รสดั้งเดิม
อันเดิมก็สีมันดั้งเดิม เราจะไปใส่จานให้
อันใหญ่กว่าเดิมนะคะ5 บาท
จากอันเล็กกลายเป็นอันใหญ่
อันนี่ถ้วยใหญ่กว่าเดิมเลย
มันช่วยไม่ได้
ถ้วยหนึ่งก็จะมีประมาณนี้นะคะก็จะเป็น แป้ง เป็นผัก เอา
เอาถ้วย เอาของเรา
ถ้วยหนึ่งก็จะเป็นแป้งนะคะก็จะเป็นผัก จะเป็นชีส มันก็จะมีเนื้อนะคะเนื้ออร่อยมากค่ะอยากชอบแล้วก็ผักด้วยอร่อยแล้วก็มีแป้งอีกอันนึงนะคะประกบ
มีแป้งแล้วก็ มีเนื้อมีผัก
เหนียวพี่น้อง
มีชีสมีเนื้อมีผัก
เรียก แกจะพูด
แล้วก็มี
บ่อยาก บ่อยากกินหลายพี่น้อง
คือว่าเนื้อสีเหลือง แต่ที่เห็นได้ ไม่กินหอม
เราต้องทำอะไรเอาที่เรียนหาเรียนสีไม่เหรอ
ไม่ต้อง
คุยเด้อพี่น้องคุย โอ้ย
มันตัดแล้ว ทำทำเลย ทำไม่มี ท่านทำแบบนี้ เอาเนี่ย กิน ก็เหมือนกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บน้ำกันเด้อ ว่ะ มันตกง่าย
อร่อย ของเราผสม
กินกระปู
เนี่ยของผสมเนื้อกับ
แม่ไม่กินปูอ่ะ
พันใหญ่
กินทีเดียวหัวมัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ใกล้เลยอ่ะ เดี๋ยวกินชีส
แม่กินปูแล้วคันเหรอ
บ่กินกุ้งก็ได้ กุ้งกินก็กุ้ง
มา แล้วปูแม่ไม่กินอ่ะ
ถามนี่ไปได้
เพราะปูมันกิน
ครับได้พี่น้องเอา อืด
ลุยจวด
เอามาข้าวเหนียวจ้ำไหมทำได้เอา จิ้มให้เพิ่นเบิ้งเอา คำใหญ่ๆโตๆเลย จิ้มตาเป่งๆเลย
ได้
จิ้มตาเป่งๆเลยพี่น้องเบิ้งเด้อ เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ
หนึ่งสองสามจวด
ซ้ำ จวด คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อยายแก้วก็ยายแก้วว่ามีหยังขอหลายดอกยายแก้วขอให้ติดตามกดติดตามน้องๆหลานๆป้าแก้วเด้อ ยายแก้ว
ยก
ยายแก้วก็ทำแบบคลิปแบบบ้านๆ แบบชนบทจังซี่ละจ้ะแต่ก็แยกแบบครอบครัวจังซี่ละจ้ะ ตามภาษาแม่เลี้ยงเดี่ยว
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องแก้วตาพากินแชลแน้วทำคลิปต่อๆไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะรักนะคะ ปิดฉากสุดท้ายจะไม่แอมให้ดูหน่อย อ้าวปิดเลยจ้า